ดูเลยอ่ะ
สะพานเขาปิด
กับมือมันมีข้างเดียว มานี่ลูกมามามา มามา
ศาลาเทิงหมดอะ
เดี๋ยวๆไปตามลุงไป ไป
เอาหนูยืนสิย่าจะได้ถ่าย ยืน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 จะถ่าย เอาวองนี่
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวพาถ่ายเดิน ไป แขนไหน แขน อ้าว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  เดี๋ยวก็เลยไปชนกัน มาหาปูนี้ ทางนู้นแหละไปเดินทางนู้น มาสิ มา ไปไปไปไหนก็ไป
อันนี้มึงงอนมึงก้มกล้องใช่ไหม ยากอยู่
ไม่มีอะไรพี่หนูกดมาหนูมีแค่สามพันพาลูกมาเที่ยวเนี่ยมันจะเปิดเทอมไหม เปิดวันศุกร์เนี่ย อืม
นู่นใช่ไหม
เอาไว้สิ เอาหันหน้ามาหันหน้ามาหาย่า ย่ามันเล่น
มันมองไม่เห็นข้างนอกไง
เออใครจะอุ้มมึงล่ะ
เพราะเขาผูก ไม่เพราะเขาผูกช่องไว้หมด
เออ อ่ะเดินสุดตรงเนี้ย แม่กลางอยู่คนเดียวกูร้อนหัว
โว้ย
รู้งี้กลัวหัวก็ดีนะ
มันไปชนกับเขาน่ะกลางอยู่คนเดียวมัน
เอออ่ะเดินไป เออไปนู่นน่ะไปสุดนู่นน่ะแล้วกลับ โอ้ยอ่างที่เราวนมาหนู
เออนั่นแหละ
ไปเร็วนี่
อันเด็ก ต้นมือแล้ว
เออเออเออไป
ต้นมือ
อืมอืมนู่นน่ะขึ้นตรงไหนอะลูก
ก็บอกว่าเขาปิด
ก็ไม่ใช่ขึ้นไปดูพระ
ก็นี่แหละไปทางนี้แหละ
พระ
อย่าไปขวางเขาดิเดิน
เขาไม่ขึ้นเอาเหรอ
อูอา
เดี๋ยวไปชนกับเขา
ห่วงไปไป
อา
เอาไปไปสิ
เออก็ไปด้วยกันนั่นแหละลูกไป
ไปเดินไปแล้ว
เป็นวัดที่ซึ่งยังคงธรรมชาติที่ยังสวยอยู่นะครับ ไปไปตามเขาไปเลยไปน่ะ เร็ว
ฮะ
นู่นตามเขาไปนู่น ไปเปล่า
ฮะ
ไปนู้นลูกไปทางนู้น มา มาเร็ว ธรรมชาติยังงดงามอยู่นะครับ
ตาม
สมัยมันเป็นภาษาอังกฤษกันละพ่อ กดตรงไหน เดี๋ยวอ่ะ
อู อา มาหมูมานะ
ภาษาไทยอ่ะภาษาอังกฤษ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนี่นี่
ไปเดิน
พาปู่กับหลานมาวัดเขาตะแบก
ไปเดินเดินมาทางนี้ทางนี้ ไปไปไป เดี๋ยวเดินตาม
โอ้ยมันกลางคนเดียวเลยไม่ให้ยามเลย
มาปูกลางมา มา เออเอามา โอ้
ตอน
โอ้ยอ่ะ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  ถือเองได้ไหม ถือเองไหมอ่าไป
เอา อ่ะ
วันนี้จะถึงไหมเนี่ย
วันนี้อืมวันนี้จะถึง
จะถึงไหม
พอแล้วมั้งไม่ต้องเอาไปถึงแล้วแหละ มาแล้ว ไม่จะอยู่ยายยากอะยากร้อน
เออไปไปให้สุดก่อน
อ่ะไป เดิน อ่ะถือ
ไปให้ถึงก่อน
ถือถือเส้นนะ เออไปถือมา
ผูกไว้ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
พี่นางว่าจะไปเอาไข่ไม่ไปเอาไว้
เดี๋ยวฟังว่าคนนั้น ไปเร็วเดินนู่นนู่นเดินอ้อมถนน ไปเร็ว
อืม หยิบจับมา
เออ
อืม
เออ
ต้องมี
เออ
แต่สกายวอล์คเขาปิดปรับปรุงนะครับถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน เพื่อนๆคนไหนที่จะมาก็อย่าเสียใจนะครับ เพราะ กำลังปิดปรับปรุงแล้วจะต่อยื่นออกไปอีกเยอะครับ
ไปเร็วนี่
ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันครับ ชอบธรรมชาติที่นี่มาก
มาเร็วมาสิลูก
ไปลูกเดี๋ยวไปดูนู้นตรงนู้นมองเห็นนู่นขึ้นไปนู้น ตรงนู้นมองเห็น
เร็ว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 
สั่งไม้ไว้
ฮัลโหล
จะได้ไม่ต้องพูดแรง
ฮะ
สั่งไม้ไม้ยังไม่มา มาวันที่สามเอ็ด
ไปเร็ว
ไปรถเลยนะ
เออเออเนี่ยไปเนี่ยเนี่ย
เย็นนู่นนั่นนั่น
เออ
เอ็นนั่นน่ะ
เออเออไปนี่
นู้นเดี๋ยวไปถ่ายข้างบน
ดีแล้วนะที่ปิดคุณ
นี่ไง ที่เขากำลังซ่อมอยู่ข้างล่าง
อะไร
เหล็ก ที่จะขึ้นไปทำสกายวอล์ก มองไม่เห็นหรอกลูกเดี๋ยวไปมองนู่นข้างบนนู่น
ไม่เห็น
เห็นป่ะ
ไม่เห็น
เหรอ
เขาเปลี่ยน
เออก็เปลี่ยนลงมาไง
มองไม่เห็นน่ะ
มาเร็ว
มองเห็นนะโอ้ยมองเห็น
เร็วเร็วจะถึงแล้วเร็ว
ให้เขาไปก่อนก็ได้ เดินตาม
มาเร็ว
เราเดินช้า
มาเร็ว เอามาทางนี้สิจะเข้าหลุมไม่ไปเดิน
อุ้ย
เอาแม่งหยุดหยุดมากกันนะ
จะไปผูกตรงไหนลูก
โอ้ย
อืม
แน่ใจนะว่าเดินถึงอ่ะ
ถึงเลย
แน่นะ
เนาะเอา
เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับในภาคตะวันออกที่ยังคง คุณค่าของธรรมชาติและยังอุดมสมบูรณ์ ไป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 
เอาหมดเลยหมดเลย ไป
หลบเขาก่อนลูกหลบเขาก่อน หลบเขาก่อนเร็ว นี่แหละบันไดที่ที่เจี๊ยบเขาบอกว่าขึ้นไม่ได้
ไปไหม
ฮะ กล้าไหมล่ะ
มาแล้วบุญไง
นู่นนู่นนู่นตามพี่เข้าไปนู่น พี่เขาพาเดินไปทางนู้นเถอะ ไม่ถ้าไม่มีอ้วนก็จะไปอยู่แม่ไปทางนี้ได้ไหม เดี๋ยวตอนมาเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวขึ้นเนี่ยเออ
หนึ่งแล้ว จริงแล้ว ใจจริงแล้ว อยู่จริงแล้ว จริงแล้ว
ว้าเก่ง เก่งเว้ยเก่งค่อยๆไปลูกค่อยๆไป ค่อยๆ ไป นู้นน่ะไปผูกอีกไปไกลๆนู่น
ใจนี่
ไหวเปล่า
ฮัลโหล
หลบเขานะหลบเขาหลบเขา <coughs> เหนื่อยก็พักก่อนลูก โอ้มีลิงด้วยนะ เขาบอกห้ามให้อาหาร
ไหนอ่ะ
ก็เดินสิ
ไหน
ไปไปนู่นไปนั่งพักตรงหญ้า
ลิงอ่ะ ลิงอ่ะ
เหนื่อยเหรอเหนื่อยนั่งก่อนเหนื่อยนั่งก่อน
ลิง
เหนื่อยนั่งก่อน นี่เราจังขึ้นไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็ขึ้นมาก็พักไปเรื่อยครับ เรามากับเจ้าหลาน
ไป ไป
ฮะ
หามุก
ไปต่อเหรอ พักก่อนดิลูก
เอา
ฮะ ไม่เหนื่อยแน่นะ
ไม่
โอเคไปไป จะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไปอีกวัด
เรื่องแหละ
ไปลิงไม่มีลิงไม่ลงมา
เราบอกมา
ยังหอด
เราไปถ่าย
บ่ สิหลง
เอา ไปเลย
เขาถามว่าไอ้อ้วนจะเดินถึงเปล่า ถึงแน่นะอ้วนนะ ไป
ตรงกลาง แหมอันนี้ก็ยังจะถ่ายเนาะ อุ้ยอันนี้สวยสวย
มา
เดี๋ยวสิคอยปูก่อนเดินไปก่อน
มาเร็ว
โอ
ไป้เร็ว
ยเดี๋ยวขอแป๊บนึง เดี๋ยวซูมมาอ่างก่อน
ไป
อืม
หวัง
พามาชม ธรรมชาติของวัดเขาตะแบกนะครับ เข็นไปแล้วมีที่พักแล้วจะไปไม่ถึง ขวางเขาลูกหลบมาก่อนตรงนี้ เออ ขึ้นถึงเปล่า
หนู
ถึงแน่นะ
แม่
อย่าเอาครึ่งทางแมวนะ
สู้กันเร็วสู้กับเขาเร็วเขาผอมเราอ้วนดูที่ใครจะถึงก่อนกันเร็ว เอาเร็ว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปไป
ลูกเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ
ที่ไปวัดวาโยแล้ว ชวนกลับบ้าน ที่วัดนี้ก็ไม่เรียกกลับ
เห็นไหม น่าจะพี่ไหมสามขวบไหม เอาเท่ากันเลยอ้วนกับผอมไปจับมือกันไปเร็ว เร็ว
อันนี้เพิ่งจะสามขวบวันนี้แหละครับยี่สิบเจ็ด เลยพาเขา เลยพาเขาทำบุญกัน
เห็นน้องไหม พี่เขาไปนู่นแล้วเอาเร็วเร็วเร็ว
อะยังไงเนี่ย ยังไง ไปถึงเปล่า
ไป
ไปแน่นะ
ไป
อ้าวเดี๋ยวไปพักข้างบนอีกหน่อยนึง
คุย
ฮะ
คุยกัน
คุยเดี๋ยวเดินไปด้วยคุยกันไปด้วย โอ้อ่าอ่ามา ไปสิ เดิน
รอมา
ก็นี่ไงปู่ถ่ายอยู่
รอมา
ฮะ
รอมา
โอ้ย ล้อปูเหรอ ปู่บอกแล้วให้เลิกนมเลิกนมจะได้ผอม ไม่เชื่อ
ขยันเดินจัง
มีวัดนี่แหละเขาเดินเนี่ย ครับไปวาโยไปวัดอื่นนะไปได้พอไหว้เสร็จเขาก็ปูกลับปูกลับ มีวัดเนี่ยจะเอาให้ถึงบ้างน่ะ
ที่ในบ้านนอกเนี่ย
น่ะน่ะน่ะ
ป๊าป๊าโน่น
นี่มีที่พักแล้วไปพักตรงนี้ เดินทางบน เดินทางนู้น เดินทางนู้น อย่ามาเดินอะไรข้าง
แม่
ทางนั้นเดินไม่ได้เดี๋ยวลื่น
แม่ไม่สบาย
สบาย
นี่มานี่
ป่ะป่ะ
มาเนี่ยอุ้มไม่เอา
แม่อุ้มไม่ไหว
อุ้มไหว
ป่ะ
นี่อุ้มอยู่ตรงนี้แหละ
อุ้มอยู่ตรงตรง
ถ้าอุ้มไม่เดิน ป๊าป๊าอุ้มได้
โอ้ยเดี๋ยวถึงทางลงแล้วอ้วน
อุ้ม
ถึงทางลงแล้วก็ไปขึ้นอีกแล้ว โอ้ยแล้วไม่เอาน้ำมาให้หลานเลยอ่ะ ตายแล้วมึง
ไป
อย่าด่วนหิวนะลูก
น้ำมันทิ้งไว้กิน
ไม่รู้ข้างบนมันมีน้ำขายป่ะ พักก่อนไหม นี่นี่ ยืนพักตรงนู้นก่อน หายเหนื่อยแล้วไปต่อ
เรา
อู้จะไปทีเดียวถึงเลยอ่ะ เอา ตามใจนะ
โอ้ยหิวแล้ว
เออว่าปูไม่ได้นะ
อ้าวนอนนอนลงเขากี่งัวนอนลงเขากี่
หายเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย
ปากกา
ใครที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับ ก็ขอเชิญที่วัดนี้เลยนะครับเขาตะแบกครับผม ผมก็มาเป็นครั้งแรกนะครับ เขาชวนกันหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้มานะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับให้ดูกันยาวๆไปเลยครับ ชมความสวยงามของธรรมชาติที่นี่นะครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆครับและรักษาธรรมชาติได้ดีมากเลยครับ
อืมว่านี่
นู่นครับ
ยังงงอ่ะ
แล้วสะอาดด้วยนะครับไม่ค่อยเห็นถุงขยงขยะเลยครับ โอ้ยอ้วน อันนี้ จะถึงเหรอลูก มั่นใจนะ เอาแน่นะ เอาไปไปไป สู้ว่ะ สู้นะ โอเค ไปเลย โอ้โหอ้วน อ้วนไหวแน่นะ ปู่ไม่ให้ขี่คอนะ แน่นะ
หนูว่าเหรอ
เออ
ฮะอ้วน
สู้แน่นะ
น้อง น้องตุมตาม ฮะน้องตุมตามเดินไหววิ ใช่ตุมตามวะเนี่ย
เอา
ใช่ไหม
ไปกับยายเลยปะ
หายใจไม่ออกแล้ว
ไปกับไปจะไปกับยายหรือจะไปกับย่าเอาตาม
ถือย่าย่าเขียนอ่ะอ้าวถือนี้ ย่าเขียน
หายใจหายใจไม่ทันแล้ว
เหนื่อยเปล่าลูก พักได้นะ พักก่อนไหม ฮะ พักเปล่า
ไปลอง
เออไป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 พักข้างบนไปไป
อันนี้ก่อนเลย
ไปไปไปถึงก่อน
อีกเยอะ
อีกครึ่งทาง
อีกเยอะ เดี๋ยวขากลับแล้ว
ขากลับแล้วกิ้งเลย เอาไปเขาบอกอีกครึ่งทาง
สู้สู้
นู่นก็ให้กำลังใจแล้วลูกไป
ครึ่งทางแล้วลูกมามา
ไป ฮะตามปู่มา เอาเชือกดึงไหม เอาเชือกดึงไหม นี่เราเดินช้าเราแอบแอบเข้าข้างนี้ หรือข้างนี้ดีลูกข้างนี้ดีกว่า
นี่
เออข้างนี้ดีกว่าปะ
อันนี้ มาแล้ว
ดูความพยายามของเขานะครับจะไปให้ถึงนะครับ ไหวเปล่าความชันนะอ้วนนะ
ไหว ไหว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขึ้นถึงไหม
ไหว ถามพี่ว่าที่ถึงยอดมายัง
ไปถึงหรือยัง
อยากไปถอยหลังเว้ย เออลมแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้าอุ้ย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  เออ เออ
ดูความพยายามนะครับ
เร็วเร็วเร็ว
ผมจะเดินถอยหลังแล้วนะครับ
เออ
ทางไหน เอาโอเค ไปไปให้ถึง สู้เปล่า ไปดินู่นถ้าจะหลบเข้าไปทางนู้นเดินแอบ เดินทางนี้เออเดินทางนี้เราจะได้ไม่เหนื่อย เออ
ไปด้วย
เออแล้วก็เดินตรง ไป ไหวเนี่ยนะ อีก ทางไหน
หอย
เอียง เดินเอียงเดินเอียงไปทางนู้น เอา เอาไหวเนี่ยนะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าขึ้นบันไดถ้าเที่ยวนี้ไหวอะ ไหวเนี่ยนะ ไหวทำไมเสียงอ่อยวะ
นี่อ่ะไอ้เจี๊ยบมันเข็นขึ้นมาเนี่ยแหละ มันไปไม่ไหว
เขาบอกไปได้ครึ่งเดียว
เออ ไปลูก
เอาตามไป
ไปถึงแล้วลิงเร็วเร็ว ลิงอย่างนี้นะ
นี่นี่ไปแอบตรงนี้พักได้ ฮะ โอ้ยดูเหงื่อดิ
เอ้า เร็วลิงมาแล้ว
ไหวเนี่ยนะลูก
เร็ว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 ลิงแล้ว
ไหวทำไมไม่มีเสียงมาตอนนี้ นู่นนู่นเดี๋ยวไปพักตรงนู้น นี่นี่มาพักยืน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 
มานี่
เออพักก่อนไหม
ตะกูล
โอ้เอาอีกเอาไป
เอาวะกูรู้นะ
พักตรงหญ้าเลย เอาไปไป เออเราจะเดินตรงเราเดินเอียงซ้ายเอียงขวาไป
เดี๋ยว
สลับซ้ายสลับขวาเราจะได้ไม่เหนื่อยขึ้นเขาอะลูก เนี่ยเดินเหมือนปูเนี่ย
เฮ้ย
ขึ้นก็ได้สามพันขั้น
ไป
วงพระจันทร์อีก <laughs> เอาพักกันลูกพักพัก
อืม หมด
เนี่ยยืนได้พาหลานลงไปนะ
ลงก็ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้แหละ
อุ้ยอายเขา
ไอ้เราขอร้านเล็กเหี่ยวหน่อยเถอะ ไป
เดี๋ยว
ไว้อยู่กับไว้
ไม่มีอะไรดูเลยเหรอ
สะพานเขาปิด
เพราะข้างล่างเขาก็บอกแล้วว่าเขาปิดถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกา กระเทินมาแล้วก็เลยขึ้นไปงั้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอ้าอะไรเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
มาแล้ว
ไหวไหม
สวนสามพันขั้น
มามาทางนี้
ตรงเข้าค่ายก็ ตรงเข้าค่าย
มา มาเร็ว มา
ไป
ถืออันเนี้ยอันเนี้ยถือดีๆลูก
เดียว
หยุดเขาหยุดเขาก็ไม่ยอม
โอ้เหือโอเค เหือจะเหือ
จะเอาถึงไหนลูก
อืม
ถึงนู่น
ถึงแล้วลูก ที่ราบแล้ว
ถึงสูงแล้วมั้งลูกนี่สุดแล้วมั้ง
ยังเห็นองค์พระเลย
กับสะพานเขาปิดแล้วจะไปองค์พระยังไง
ว่าผ่าก่อนมาข้ามสะพาน
อืม
อ้าวถึงทางเรียบแล้วลูก <laughs> ขึ้นเองครับ จะหยุดพักเขาก็ไม่ให้พัก
เหรอ
เขาบอกไปเดินปูเดินเดิน
โอ้ถ้างั้นอีกยาวไกล
ไอเราอยากจะพาเขาลงตั้งแต่ครึ่งแล้วเขาไม่ยอม
โอ้เก่งนะ
ทีวัดอื่นแล้วร้องกลับบ้านมีวัดนี้ไม่ยอม ไปต่อ ไหวไหมลูก กลับ กลับได้นะ กลับไม่กลับ พักก่อนก็ได้ลูก ไปนู่นนั่งเก้าอี้ก่อน ไม่เอาอีกเอา ขากลับขากลับจะทำยังไงวะเนี่ย พักก่อนไหมปู่นั่ง ปู่นั่งพักก่อน เอาเปล่า
เอา
ฮะ พักก่อนปะเดี๋ยวเหนื่อยลูก เดี๋ยวเหนื่อยเยอะปะนั่งพักก่อน
ยาไม่ได้กินข้าวมา
ลงไงเนี่ย
ลืมซื้อน้ำ
นี่แม่พาหลาน ไปให้ปู่ให้ย่าพาเยี่ยวมา
มา
ทิ้งช่องก่อนปะ
เอา มานี่มาทางนี้
นู่นนู่นไปทางย่า ไปถอดกางเกงทางย่าดิแหบไปนู่นยาดมร่วงแม่
ไม่ใช่ของฉัน
เอาไปดิ
มาที่เอาจะไปทางไหน
ไปทางย่า ขอเขาซะ เออปู่อยู่นี่